อันนี้เป็นเม็ดข้าวนี่พี่น้อง ด้วยความสงสัยเหลือเกิน อันนี้เป็นเม็ดข้าวที่เพิ่นมีเกสรตัวผู้แม่นบ่ นี่เป็นเกสรตัวผู้ที่มันเดออกมาจากเม็ด พวกเม็ดมัน เวลามันมีแดดนะ มันสิเป็นเกสรแบบอันยาวๆ แต่ว่าเกสรตัวแม่นี่สิอยู่ทางในอันน้อยๆ เป็นเกสรคือกันนั่นแหละ แต่ว่ามันสิอยู่น้อยๆ อยู่ในกระเปาะอุ้มข้าวนี่ อยู่ในเปลือกข้าวนี่เนาะ มันจะเป็นเกสรน้อยๆ อยู่ข้างใน ไม่สงสัยเลยเสียสละฮวงข้าวฮวงหนึ่ง เพื่อเอามาเบิ่ง อยากรู้ แต่ว่าอันที่เริ่มเปลี่ยนสีแล้วนี่ เพิ่นสิเริ่มเป็นเม็ดข้าวแล้ว นี่เห็นบ่ข้างในนี่ นี่ข้างในสิเป็นเม็ดข้าวน้อยๆ อยู่นี่ เริ่มเป็นแป้งแล้ว แสดงว่าถ้าเกิดว่าเราจะอยากรู้ว่าข้าวติดหรือบ่ติดนี่ เราสังเกตจากเปลือกของข้าว ข้าวเขาจะเริ่มเปลี่ยนสี จากธรรมดาเกิดมาทีแรกนี่ เขาจะเป็นสีนี้เนาะ เป็นสีนี้ เป็นสีขาวๆ มีเกสรอยู่ข้างใน พอเขาเปิด เขาโผล่เกสรออกมานี่ ผสมแล้วแล้วนี่ ถ้าผสมติดแล้วนี่ เขาจะกลายเป็นสีนี้ เริ่มเปลี่ยนสี คือเขาเริ่มสร้างแป้งแล้ว นี่จะเริ่มเปลี่ยนสีเป็นเรานี่ พวกนี้จะเริ่มมี เริ่มติดและเฮ็ดแป้งเม็ด เฮ็ดเป็นสร้างเป็นเม็ดข้าวได้ละ นี่ตัวข้างในเพิ่นก็สิเป็นคือจั่งตัวนี้ เนี่ย ข้างในก็สิมีเนื้อเขียวๆ อยู่ อันนี้จักหน่อยเขาเจ้าสิเอิ้นข้าวเม่า ให้มันใหญ่จักหน่อย เพิ่นเฮ็ดข้าวเม่า เพิ่นก็สิเอาข้าวบ่ทันได้แก่คัก เพิ่นก็จะเอาใหญ่กว่านี้จักหน่อยล่ะนี่ มันเริ่มเป็นสีเขียวข้างใน นี่เฮ็ดเม่า เฮ็ดข้าวเม่า มีความสงสัย ก็เลยเสียสละฮวงข้าว เอามาเว้าสู่พี่สู่น้องฟัง เพราะว่าเฮาเฮ็ดนาอยู่ แต่ว่าเฮาบ่เคยสังเกตจริงจังจั่งซี้นะ มาเทื่อนี้ก็เลยลองเบิ่งว่า ใช้วิธีละเอียดนิดนึง เฮาบ่มีวิชาการ แต่ว่าเฮาใช้วิธีสังเกตการณ์เอา เพราะว่าเฮาเรียนน้อยเนาะ โอ้ งาม ธรรมชาตินี่ เฮ็ดให้หลงใหลเหลือเกิน เอาแค่นี้ละพี่น้อง หลงใหลข้าวคักละ เดี๋ยวคลิปหน้าค่อยพ้อกันใหม่เด้อ